สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะเข้าครัวทำเมนูสุดฟินที่หลายคนเห็นแล้วต้องน้ำลายไหล นั่นก็คือทะเลถังค่ะ บอกเลยว่าเมนูนี้คือที่สุดของความแซ่บจริงๆไม่เคยทำมาก่อนนะคะ แต่เห็นเพื่อนๆโพสต์กันจนอดใจไม่ไหว เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาลองทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะที่อังกฤษแถวบ้านเนี่ยไม่มีตลาดสดอาหารทะเลแบบบ้านเรานะคะ ก็เลยต้องจัดแบบแช่แข็งกันไปก่อน อันนี้เป็นกุ้งแช่แข็งจากเซนเบอรี่ราคาประมาณ เก้า ปอนด์กว่า หรือประมาณ สี่ร้อย บาทไทยค่ะ แล้วก็มีหอยแมลงภู่แกะเปลือกพร้อมทาน อันนี้ก็สะดวกสุดๆ ไม่ต้องเสียเวลามาแกะเองเลย ส่วนปลาหมึกสับปะรดนี้ได้มาจากเอเชียนซูเปอร์มาร์เก็ตที่เพิ่งไปช็อปมากับแม่ย่าเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ โอเค ก่อนอื่นเลยต้องละลายน้ำแข็งให้เรียบร้อย แล้วก็ระหว่างรอนั้นเรามาเริ่มนึ่งข้าวโพดกันก่อน ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ข้าวโพดลงไปนึ่งจนสุกค่ะ ระหว่างนี้ก็ใส่ใบโหระพาแล้วก็ตะไคร้เพิ่มความหอม อันนี้แช่แข็งไว้นะคะ ถ้ามีของสดยิ่งดีบอกเลยว่ามีกลิ่นหอมสมุนไพรมาก จากนั้นพอน้ำเริ่มเดือดก็ใส่กุ้ง หอยแมลงภู่แล้วก็ปลาหมึกลงไปนึ่งให้สุกค่ะ พอซีฟู้ดสุกแล้ว เราก็มาเริ่มทำซอสกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลางใส่เนยลงไปผัดให้หอม ตามด้วยตัวชูโรงของเรา น้ำพริกเกาหลีโกชูจัง จริงๆจะใช้น้ำพริกเผาก็ได้ แต่วันนี้น้ำพริกเผาหมดพอดีเลยค่ะ เลยต้องดัดแปลงสักหน่อย บอกเลยว่ารสชาติเข้มข้นเผ็ดหวานนัวๆไม่แพ้กันทีนี้เพิ่มความกลมกล่อมเข้าไปอีก เราจะใส่ซอสพริกนมสดแล้วก็ผงปาปริก้าลงไปผัดด้วยกันค่ะ นมสดจะช่วยให้รสชาติซอสละมุนขึ้น ไม่เผ็ดโดดเกินไป ผงปาปริก้าจะเพิ่มสีสวยและกลิ่นหอมเผ็ดเบาๆ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันจนซอสข้นและก็หอมมากค่ะในระหว่างที่ซอสกำลังเดือด เราก็นำข้าวโพดแล้วก็ซีฟู้ดที่นึ่งเสร็จแล้วนะคะ ไปคลุกเคล้ากับซอสให้ทั่ว ทุกอย่างชุ่มซอสแบบจัดเต็ม คลุกเคล้าให้ซอสซึมเข้าไปในเนื้ออาหารอย่างดี ตามด้วยใบโหระพาสดอีกนิดหน่อยเพิ่มความหอม อืม แค่ได้กลิ่นน้ำลายไหลแล้วล่ะค่ะทุกคน หลังจากคลุกเคล้าเสร็จแล้ว เราจะปล่อยให้ซอสซึมเข้าเนื้ออาหารเล็กน้อย โดยเปิดไฟแล้วก็พักไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ สุดท้ายตักใส่จาน โรยผงปาปริก้า เพิ่มสีสัน ออริกาโน และต้นหอมซอย บอกเลยว่าน่ากินมาก และนี่ก็คือทะเลถังแบบฉบับแม่บ้านไกลบ้านนะคะ แม้จะเป็นซีฟู้ดแช่แข็งแต่ว่ารสชาติก็คือเด็ดไม่แพ้ของสดเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ใครอยากลองทำบอกเลยว่าไม่ยากแค่มีวัตถุดิบกับใจที่พร้อมลุย สำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ หม่อมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวไปจัดการทะเลถังก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ